เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับ คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ มาแถลง ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันอังคารที่ 24 มกราคม 2565 นะครับซึ่งวันนี้ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นข้อสั่งการและก็คำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ในเรื่องของการติดตามสินค้าราคาแพงนะครับ นายกมอบหมายให้ทุกกระทรวงทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับดูแลการผลิตการขนส่งให้มีมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐเพื่อลดผลกระทบจากประชาชนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยได้มอบหมายกับกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงประชาสัมพันธ์การดำเนินงานต่างๆออกมาตรการสินค้าควบคุมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนบรรเทา ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งชี้แจงทำความเข้าใจ โดยการเปรียบเทียบกับราคาสินค้ากับ ต่างประเทศด้วย เพื่อไม่มีการบิดเบือนข้อมูลนำไปสร้างสถานการณ์ มีผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดินนะครับซึ่งในเรื่องนี้เดี๋ยวทางท่านรองรัชดาจะเป็นคนชี้แจงเพิ่มเติมนะครับซึ่งมีรายละเอียดอยู่นะครับเรื่องที่2นะครับตลาดคริปโตนะครับ ท่านนายกมอบหมายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นกระทรวงการคลังนะครับให้ไปศึกษาตลาดคริปโตการซื้อขายเงินดิจิทัลนะครับเนื่องจากตลาดมีการเติบโตที่เร็วมาก โดยให้เตรียมมาตรการดูแลไว้ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อป้องกันความเสียหาย ที่จะเกิดขึ้นซึ่งจะกระทบกับคนจำนวนมาก เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องภารกิจต่างประเทศของนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมีกำหนดเดินทางเยือนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 26 มกราคม 2565 พร้อมด้วยท่าน ดอนปรมัตถ์วินัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และ ท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ การเดินทางเยือนครั้งนี้นะครับเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการ เป็นไปตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิซอันซาอุดนะครับมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบีย เป็นการเยือนในระดับผู้นำรัฐบาลระหว่างสองประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี โดยนายกรัฐมนตรีมีกำหนดเข้าเฝ้าและพบปะหารือกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิซอันซาอุดมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหมนะครับ เพื่อส่งเสริมและกระชับความสัมพันธ์ ทวิภาคีระหว่างกัน เรื่องต่อไปนะครับ นายกรัฐมนตรีรับทราบรายงานวาระ รัฐสภานะครับคาดว่าจะมีการพิจารณาร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับนายกขอให้สมาชิกรัฐสภาทุกคนร่วมกันผลักดันกฎหมายที่มีความสำคัญ ซึ่งรัฐบาลมีความตั้งใจให้กฎหมายของไทยเป็นไปตามหลักสากลรวมทั้งญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้น ท่านนายกขอให้ทุกกระทรวงเตรียมความพร้อมในการชี้แจงนะครับซึ่ง รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงต้องช่วยชี้แจงเองด้วย นายกย้ำว่าวันนี้การทำงานของรัฐบาลไม่มีคำว่าพรรคร่วมมีแต่ พรรคร่วมรัฐบาลเพียงอย่างเดียวเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ไปดูในส่วนของมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญในวันนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ระยะที่ 4 กรอบวงเงิน 8,070.724 ล้านบาทนะครับและโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 2 กรอบวงเงิน 1,351.981 ล้านบาทนะครับ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและลดภาระ ค่าใช้จ่ายให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรนะครับในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 นะครับ ในรูปแบบการดำเนินการนะครับก็จะให้เงินช่วยเหลือจำนวน600 บาทต่อคนตลอดโครงการนะครับ ระยะเวลา 3 เดือนนะครับตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายน 2565 นะครับโดยจะเป็นการเติมเงินเดือนละ200 บาทนะครับจำนวนเวลา 3 เดือนนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปซื้อสินค้าต่างๆนะครับในการช่วยเหลือค่าครองชีพนะครับ โดยจะมีผู้ที่ถือบัตรนะครับที่สวัสดิการแห่งรัฐนะครับในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ระยะที่ 4 จำนวน 13.45 ล้านคนนะครับและผู้ที่ถือบัตรนะครับในส่วนที่เพิ่มกำลังซื้อนะครับให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 2 จำนวน 2.25 ล้านคนนะครับ ในส่วนเรื่องต่อไปนะครับคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีการอนุมัติกรอบวงเงินนะครับ 34,800 ล้านบาทนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 นะครับ โดยจะมีการดำเนินการ3 เดือนนะครับตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับ จำนวนสิทธิ์ทั้งหมด 29 ล้านสิทธิ์นะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนนั้นนะครับ ประชาชนที่ ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วในเฟสที่ 3 นะครับจำนวน 27.78 ล้านสิทธิ์นะครับสามารถที่จะไปกดยืนยันนะครับในแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับ ส่วนอีกจำนวน 1 ล้านสิทธิ์กว่าๆนะครับ ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ 10 นะครับ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับและก็สามารถใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับ ซึ่งวงเงินที่จ่ายก็ ที่รัฐบาลอนุมัตินะครับก็คนละ 1,200 บาทนะครับโดย สามารถนำไปชำระสินค้าและบริการต่างๆได้นะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่พี่น้องประชาชนชื่นชอบชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลก็พยายามดำเนินการนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการร่างกฎหมายการยกเว้นภาษีเงินได้ จำนวน2ฉบับนะครับได้แก่ร่างพรกออกตามความในประมวลรัชดากรนะครับว่าด้วยการยกเว้น รัชดากรและร่างกฎกระทรวงออกตามความในประมวลรัชดากรว่าด้วยการยกเว้นรัชดากรนะครับ เป็นการยกเว้นภาษีเงินได้นะครับนิติบุคคลให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะครับ สำหรับเงินที่ได้รับจากโครงการภาครัฐนะครับเช่นเงินเยียวยาที่ได้รับจากโครงการผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับเงินอุดหนุนที่ได้รับจากโครงการ การส่งเสริมและรักษาการจ้างงานในธุรกิจ SME นะครับ รวมไปถึงยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับจากเงินได้ที่ภาครัฐได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็น โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับโครงการทัวร์เที่ยวไทยโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโครงการคนละครึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ต่างๆเหล่านี้นะครับ เพื่อเป็นการลดภาระภาษีและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รวมไปถึงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับและก็เป็นการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศนะครับ
ต่อด้วยเรื่อง มาตรการในระยะเร่งด่วนนะคะในการแก้ปัญหาการโก่งราคาและการกักตุนสินค้าที่มีความจำเป็นณช่วงเวลานี้วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบกำหนดสินค้าควบคุมประจำปี 2565 จำนวน 5 รายการตามมติคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือว่ากกร.นั่นเองโดยแบ่งเป็น 4 สินค้านะคะที่เป็นสินค้าควบคุมอยู่แล้วตั้งแต่ปี 2564 ก็คือหน้ากากอนามัย 2 ใยสังเคราะห์ พวกสปันบอร์ดนะคะเพื่อใช้ในการผลิตหน้ากากอนามัย 3 ผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบเพื่อสุขอนามัยสำหรับมือและ 4 คือเศษกระดาษและกระดาษที่นำกลับมาใช้ได้อีกส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาในครั้งนี้ก็คือเป็นสินค้าควบคุมใหม่คือไก่และเนื้อไก่นะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นเนื้ออาหารสัตว์ทางเลือก ช่วงที่ เนื้อหมูมีราคาแพงคนก็หันมาบริโภคเนื้อไก่มากขึ้นเพราะฉะนั้นทางคณะกรรมการกกร.ได้เสนอให้ครม.พิจารณาไก่และเนื้อไก่เป็นสินค้าควบคุมเพิ่มขึ้นอีก1ชนิดนะคะเท่ากับว่าปี 2565 นี้มีสินค้าควบคุม5รายการเพิ่มเติมจากที่อยู่ในลิสต์อยู่ก่อนหน้านี้51รายการก็คือแชมพูผงซักฟอกไข่ไก่สุกรเนื้อสุกร อาหารกึ่งสำเร็จรูปอันนี้อยู่ในลิสต์มาหลายปีแล้วนะคะทีนี้การที่ไก่และเนื้อไก่เป็นสินค้าควบคุมเท่ากับว่า ผู้ทำฟาร์มไก่นะคะแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีหน้าที่รายงานปริมาณการเลี้ยงและก็ต้นทุนราคานะคะโดยคณะกรรมการ โดยกกร.เนี่ยได้กำหนดให้ ผู้เลี้ยงไก่ที่มีปริมาณการเลี้ยงตั้งแต่ 100,000 ตัวขึ้นไปและโรงชำแหละไก่ที่มีกำลังการผลิตมากกว่า 4,000 ตัวต่อวันต้องแจ้งปริมาณการสต็อกแล้วก็ต้นทุนราคาการเลี้ยงสัตว์ให้กับคณะกรรมการทราบทุกเดือนนะคะอันนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันการโกงราคาแล้วก็การกักตุนสินค้าส่วน กระแสที่บอกว่ารัฐบาลนี้ ปล่อยให้ราคาสินค้าแพงโดยไม่มีการดำเนินการใดๆดิฉันคิดว่า สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนถ้าติดตามข่าวสารก็คงจะได้ข้อมูลและให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลได้นะคะว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้มีการดำเนินการในการรักษาระดับราคาแต่ก็อยากเรียนให้เข้าใจอย่างนี้ว่าสินค้าที่มีระดับราคาสูงขึ้นนะวันนี้ในด้านหนึ่งก็เป็นสินค้าเกษตรเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรเขาก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะจากการที่ระดับสินค้ามันเพิ่มสูงขึ้นดังเห็นได้จากหลายตัวสินค้าเช่นสินค้าเกษตรหลักๆไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังหลายตัวขยับขึ้นนะคะรวมถึงพืชผลการเกษตรหลายตัวบางตัวขยับขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้ ผลกระทบกับผู้บริโภคเพราะฉะนั้น การดำเนินการของรัฐบาลจึงต้องเป็นการสร้างสมดุลระหว่าง ให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ในขณะเดียวกันรายได้ที่เพิ่มขึ้นนั้นต้องไม่กระทบต่อการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและรัฐบาลก็ได้บูรณาการการทำงานและมีออกมามาตรการมาหลายๆอย่างนะคะส่วนเรื่องการตรึงราคานั้นที่ชัดเจนไปแล้วนะคะโดยทางกระทรวงพาณิชย์ได้ประสานงานกับผู้ผลิตผู้ประกอบการผู้ค้าแล้วก็สมาคมต่างๆที่ร่วมมือกันที่จะตรึงราคาสินค้าใน5หมวดรายการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันไปแล้วก็คือ 1. เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ 2. หมวดซอสปรุงรสต่างๆ 3. บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็น้ำอัดลมในขณะเดียวกัน ราคาเนื้อหมูนะคะราคาไข่ไก่ช่วงนี้ตามรายงานของ ภาวะการสินค้าเกษตรเนี่ยตัวเลขเมื่อสัปดาห์ที่แล้วราคาหลายตัวก็อยู่ในระดับที่ทรงตัวนะคะขอยกตัวอย่าง นิดนึงให้ทราบว่ามันมีความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ อย่างสุกรนะคะสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติก็ประกาศตรึงราคาสุกรขุนมีชีวิตหน้าฟาร์มไว้นะคะที่กิโลกรัมละ110 บาทไปจนถึงเสร็จสิ้นเทศกาลตรุษจีนไก่เนื้อก็ราคาทรงตัวรวมถึงไข่ไก่นะคะเบอร์3ก็สมาคมผู้เลี้ยง และผู้ส่งออกไข่ไก่ก็ประกาศที่จะให้ความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องของการตรึงราคาเบอร์3ไว้ที่ 2.90 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าในระยะต่อไปเนี่ยระดับราคาสินค้าเกษตรต่างๆก็น่าจะอยู่ในระดับที่ ลดลงนะคะไม่เป็นภาระกับพี่น้องประชาชนและท่านนายกรัฐมนตรีก็ฝากให้เรียนว่ารัฐบาลจะดำเนินการในทุกๆทางนะคะที่จะเป็นการดูแลพี่น้องประชาชนแต่หลายๆเรื่องต้องขอเวลาให้กลไกต่างๆมาตรการทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวให้เดินหน้าต่อไปค่ะ เรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องของการปกป้อง นักสิทธิมนุษยชนนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการฟ้องคดีปิดปากในความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่และประพฤติมิชอบตามที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้เสนอค่ะ ร่างพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการฟ้องคดีปิดปากพูดง่ายๆก็คือกฎหมายปิดปากเนี่ย รัฐครม.เห็นชอบเพื่อที่จะเป็นการคุ้มครองประชาชนหรือว่านักสิทธิมนุษยชนที่มีความตั้งใจที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติออกมาเปิดเผยข้อมูลการกระทำทุจริตหรือประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐแต่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐขู่ที่จะฟ้องปิดปากใช้กระบวนการยุติธรรมมาเป็นเครื่องมือตอบโต้เพื่อระงับการดำเนินการของประชาชนที่อยากจะมีส่วนร่วมในการปกป้องผลประโยชน์ของบ้านเมืองนะคะดังนั้นพรบป้องกันการฟ้องปิดปากตรงนี้จะถือว่าเป็นการยกระดับกฎหมายที่ปกป้องนักสิทธิมนุษยชนในประเทศให้เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลค่ะขอยกตัวอย่างในการกำหนดโทษนิดนึงนะคะ กรณีที่มีการฟ้องคดีปิดปากตามร่างพระราชบัญญัตินี้ ผู้ฟ้องคดีมีสถานะเป็นพนักงานของรัฐและเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตให้ถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดทางวินัยหรือเป็นเหตุแห่งการถอดถอนออกจากตำแหน่งนะคะ ผู้ใดกระทำการไม่สุจริตได้ยื่นฟ้องคดีปิดปากในลักษณะเพื่อกลั่นแกล้งบุคคลอื่นให้ต้องรับโทษทางอาญาหรือได้นำความเป็นเท็จยื่นฟ้องต่อศาลเป็นคดีอาญาหรือเข้าลักษณะเป็นการฟ้องคดีเพื่อต่อรองหรือข่มขู่ให้ถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดฐานขัดขวางกระบวนการยุติธรรมต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทค่ะ อันนี้วันนี้ทางครม.ได้เห็นชอบในร่างหลักการนะคะในลำดับต่อไปก็จะส่งร่างพรบให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานต่างๆก่อนที่จะส่งให้ทางสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาต่อไปขอบคุณค่ะ
ค่ะมาต่อกันด้วยเรื่องต่อไปนะคะเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวกันบ้างเรื่องนี้หลายคนก็คงรอคอยอยู่นะคะในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันค่ะวันนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะได้อนุมัติโครงการเราเที่ยวด้วยกันกรอบวงเงิน 9,000 ล้านบาทค่ะโดยโครงการนี้นะคะเป็นเฟสที่ 4 แล้วก็จะเริ่มต้นโครงการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2565 นะคะแล้วก็จำนวนสิทธิ์การสนับสนุนค่าโรงแรมที่พักคนละไม่เกิน 10 ห้องโดยที่รัฐบาลนะคะจะสนับสนุนตามโครงการที่เป็นค่าที่พักร้อยละ 40 ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนทั้งหมดจำนวน 2 ล้านสิทธิ์ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะได้ปรับลดสิทธิ์สำหรับค่าบัตรโดยสารลงเครื่องบินค่าโดยสารเครื่องบินนะคะเหลือ 600,000 สิทธิ์เพราะว่าเดิมทางททท.ขอมา 13,200 ล้านใช่ไหมคะนี่ก็มีการปรับแล้วก็ได้ไป 9,000 ล้านที่ลดลงเนื่องจากว่าค่าตั๋วเครื่องบินก็ลดลงจาก 2 ล้านสิทธิ์เหลือ 600,000 สิทธิ์เนื่องจากในการดำเนินโครงการที่ผ่านมานะคะในส่วนของบัตรโดยสารก็จะปรากฏว่าผู้ร่วมโครงการไม่ได้มีการใช้สิทธิ์เต็มสิทธิ์ที่ให้อยู่แล้วนะคะอันนี้จึงจำเป็นที่จะต้องปรับลดลง สำหรับมาตรการดังกล่าวที่ได้รับการอนุมัติครั้งนี้นะคะจะเป็นการสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวให้ประชาชนได้เดินทางใช้จ่ายท่องเที่ยวเพื่อช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นอกจากนี้นะคะครม.ก็ยังได้มอบหมายให้ทางททท.นะคะพิจารณากำหนดมาตรการเพิ่มเติมแล้วก็กำกับดูแลเกี่ยวกับการป้องกันเพื่อการแสวงหาผลประโยชน์จากการดำเนินโครงการโดยมิชอบทั้งในส่วนของผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวอย่างเคร่งครัดนะคะซึ่งจะช่วยให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างรอบคอบโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้นะคะนี่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการตรวจสอบได้แล้วก็โปร่งใสนะคะนอกจากนี้ครม.ค่ะยังได้เห็นชอบให้ททท.เปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่เป็นสาระสำคัญของโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะคะโดยปรับลดจำนวนสิทธิ์โครงการจากเดิม1ล้านสิทธิ์เป็น 200,000 สิทธิ์ทำให้กรอบวงเงินดำเนินการโครงการลดลงนะคะจาก 5,000 ล้านบาทเป็น 1,000 ล้านบาทค่ะเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะก็ไม่ได้เอื้ออำนวยทำให้มีการเดินทางเป็นแบบหมู่คณะและการขยายระยะเวลาดำเนินโครงการจากเดิมที่สิ้นสุดลงจากกุมภาพันธ์65ให้ไปสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคม 65 นะคะแล้วก็มอบหมายให้ททท.ก็บริหารจัดการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดที่เกิดจากการท่องเที่ยวแบบเป็นหมู่คณะด้วยค่ะ เรื่องถัดไปนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายงบกลางนะคะจำนวนเงิน 1,084 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจจำนวน 2,402 อัตราค่ะสำหรับโครงการจ้างแพทย์พยาบาลวิชาชีพและสายงานบริการทางแพทย์เป็นการจัดหาบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มเติมนะคะเพื่อให้เพียงพอสำหรับรองรับการระบาดของโควิด -19 แล้วก็เป็นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะสำหรับการจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจนี้นะคะจำนวน 2,402 อัตราก็จะแบ่งเป็นแพทย์จำนวน 55 อัตราพยาบาลวิชาชีพ 950 อัตรา นักวิชาการสาธารณสุขดูแลผู้ป่วยที่กักตัวที่บ้าน หรือเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ 1,084 อัตรา เภสัชกร 9 อัตรา นักเทคนิคการแพทย์ 269 อัตรา นักรังสีการแพทย์ 6 อัตรา นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ 29 อัตรา ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครนะคะ ต้องไม่เป็นพนักงานราชการ พนักงานสาธารณสุข ลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนหรือรายวัน และจ้างเหมาบริการของกระทรวงสาธารณสุข ระยะเวลาดำเนินโครงการนะคะ ก็รวมทั้งสิ้น 9 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2565 ค่ะ สำหรับประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ ก็คือบุคลากรที่อยู่นอกระบบการจ้างงานภาครัฐ ก็จะได้รับการจ้างงาน ประชาชนก็ได้รับการดูแลแพทย์ก็เบาบาง แบ่งเบาภาระแพทย์ลงนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องแต่งตั้งนะคะ เรื่องสุดท้ายของวันนี้ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับท่านรองรัชดาธนาดิเรกนะคะ ที่วันนี้ท่านรองได้รับแต่งตั้งนะคะ เป็นกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในด้านประสานการมีส่วนร่วม เพื่อจะมีส่วนช่วยสนับสนุนในการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนบทบาทของทางด้านสตรีในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ การแต่งตั้งครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการแต่งตั้งเดิมจากที่ครม.ได้เห็นชอบจากการแต่งตั้งเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม โดยจะมีพลเอกชัยชาญช้างมงคลเป็นประธานกรรมการค่ะ แล้วก็แต่งตั้งต่อนะคะ วันนี้ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ นายโกวิท ผกามาศดำรงตำแหน่งผอ.สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย นายกฤษดาคงขจารดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวง นายประสบเรียงเงินดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงค่ะ ในส่วนของกระทรวงแรงงานนะคะ นางวรรณรัตน์ศรีสุขใจค่ะ ผู้ตรวจราชการกระทรวง นางบุภาพันธ์เพ็งดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงแรงงานค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจำนวน 5 รายนะคะ โดยมีนายสมชัยรุชุพันธ์เป็นประธานกรรมการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับในส่วนของคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนที่สอบถามท่านนายกนะครับมี หลายข้อด้วยกันนะครับ คำถามแรกนะครับสอบถามแนวทางการกักตัวของนายกรัฐมนตรีและคณะหลังจากที่เดินทางกลับจากซาอุดิอาระเบียนะครับ ท่านนายกชี้แจงว่าก่อนเดินทางไปซาอุนะครับก็มีการตรวจ RT-PCR 2 ครั้ง เมื่อกลับมาเนื่องจากนายกรัฐมนตรีและคณะมีภารกิจอีกมากมายรวมทั้งที่ซาอุมีภารกิจในสถานที่ปิดนะครับหรือเป็นซีลรูททั้งคณะและไม่ได้มีการค้างคืนที่ซาอุนะครับจึงใช้วิธีคล้ายกับ Test and Go คือเมื่อมาถึงเมืองไทยแล้วก็มีการตรวจ RT-PCR จากนั้นก็สังเกตอาการของตนเองซีรูท รักษาระยะห่างนะครับประชุมออนไลน์และก็ตรวจ RT-PCR อีกครั้งในวันที่ 5 ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและสบคกำหนดนะครับ คำถามที่ 2 การได้รับเชิญเยือนซาอุดิอาระเบียถือเป็นเรื่องที่ดีมาก สำหรับความสัมพันธ์ไทยซาอุในรอบ30ปีเรื่องนี้ท่านนายกมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะครับคำตอบก็คือดีมากก็คือคำตอบอยู่แล้ว เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ปี32ที่เกิดปัญหา ในการเยือนครั้งนี้ช่วยให้เกิดความเชื่อมั่นเพิ่มสัมพันธภาพ ที่ดีต่อกันระหว่างรัฐและประชาชนเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่แล้ว คำถามต่อไปนะครับความคืบหน้าในการแก้ปัญหาการกักตุนหมูในสต็อกห้องเย็นนะครับมีการรายงานแก้ปัญหาอย่างไร รวมทั้งมีการติดตามแก้ปัญหาสินค้าแพงอย่างไรนะครับและก็เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นของประชาชนในช่วงตรุษจีน ท่านนายกก็ชี้แจงว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงในการประชุมครม.แล้วนะครับ สินค้าที่ควบคุม และก็ นายกให้ทุกหน่วยงานติดตามในทุกขั้นตอนทั้งการผลิตแปรรูปและจำหน่าย คำถามต่อไปท่านนายกมีความคิดเห็นอย่างไรกรณีที่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ชนคุณหมอเสียชีวิตนะครับและก็ได้ ในทางคดีกำชับตำรวจอย่างไรนั้นนะครับ ท่านนายกชี้แจงว่ากฎหมายมีอยู่แล้วกำชับทำคดีตรงไปตรงมาทั้งสองเรื่องทั้งเรื่องกฎหมายและการกวดขันวินัยจราจรอยู่ที่คนไม่ใช่อยู่ที่กฎหมายไม่มีแนวปฏิบัติ ต่อไปนะครับหลังจากที่นายกทานข้าวและพูดคุยกับพลเอกประวิตรไปแล้ว สบายใจขึ้นบ้างหรือไม่ อยากให้ท่านนายกยืนยันอีกว่า3 ป.ไม่แตกไม่ขัดแย้งกัน ท่านนายกชี้แจงว่าไม่ได้มีปัญหาใด อย่ายุยงแตกแยกบิดเบือนในสื่อหลายช่องทางต้องช่วยกันทำงานให้ได้ ต่อไปนะครับสัปดาห์ที่แล้วสามารถจับกุมกระบวนการกว้านซื้อโควต้า สลากกินแบ่งได้ที่จังหวัดเลยจะขยายผลไปที่ ผู้อยู่เบื้องหลังหรือไม่นะครับคำตอบท่านนายกตอบว่า ทำไมคิดว่าไม่ทำต่อนะครับ ครับสำหรับนี้ก็ คงมีการแถลงข่าวเพียงแค่นี้ พี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามไหมครับ คงไม่มีนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ